ไส้จะขาดแล้วหิว โอ้โหเดี๋ยวเพิ่งจะมา หมดแล้วเหรอ นี่ครับตื่นแล้วมานอนอยู่ที่บ้าน แอนไปแอนของสกายนั่นแหละแอนเพื่อนของพลอยตอนนี้เจ้าของบ้านก็ ไม่อยู่บ้านเลย
มันเป็นบ้านเรา
ก็กลายเป็นบ้านเราไปเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวรอเต้ยมาเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวโกบอยที่อยู่ในซอยนี่แหละเดี๋ยวกินโกบอยกัน เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแอบดูเต้ยก่อนเห็นว่าเอารถออกไปล้างอยู่ในซอยดูมันไปล้างตรงไหน หมีไปไหมลูกหมีขึ้นรถมา หมีขึ้นรถเร็ว หมีไป ขึ้นรถลงมา ไม่ยอมขึ้นถ้าเป็นพ่อมันมาขึ้นแล้ว มาไป สรุปก็คือหาไม่เจอ อ่ะก็เดี๋ยวรอเต้ยมาแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ก็ตอนนี้เต้ยก็ยังไม่มาเลยทุกคนก็ยังคงรอไส้จะขาดแล้วหิวไม่รู้มาตอนไหนรอต่อไปรอเต้ยมาค่อยออกไปทีเดียวก็น่าจะมาถึงแล้วเสียงหมาเห่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวสักทีหิวไส้จะขาดคืออยากกินไงก็อยากให้เพื่อนไปกินด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรอจริงๆไม่ต้องรอก็ได้ไงก็เลยรอมันหน่อยเว้ยมันบอกไปล้างรถ20 นาทีไปซะรอชั่วโมงฝ่าเลย หลานมาแล้วทยอยเดินเข้ามาเคม
ไม่นานจังอ่ะ ก็ไปอีกที่หนึ่ง
ไปที่หนึ่ง
รถมันเต็มตรงนั้นอ่ะ
ลุงไปหาทั้งหมู่บ้านเลย
จริงเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยลุงขี่วนเข้าซอยนู้นซอยนี้ หาไม่เจอลุงหิวไงไส้จะขาดแล้วเนี่ย
ลุงถ่ายอะไร
ฮะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายวอล์กถ่ายไม่ได้ไง
ยังไม่สวยแล้ว
อ๋อ
ยังไม่พอ
นี่หลานสาวนะครับน้องครีมนะอายุเท่าไหร่นะ
13
13 ปีนี้เดือนไหน
เดือน5 พฤษภา
เดือน5 โอ้โหแปรงฟันอย่างเช้าเนี่ย
เดือน5
หลานสาวนะครับหลานสาวอายุ13 ปีนี้แหละ13 ปีไปเดี๋ยวเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแต่ดูแล้วเนี่ยอันนี้ยังไม่เสร็จอีกนี่มันเป่าลมอยู่เนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวออกไปดูมันทำอะไรนู่นโผล่หัวมันโผล่หน้ามาแล้วเนี่ย
ลุงไปล้างรถที่ไหนมา
ไปล้างรถที่ไหนมาครับ ล้างที่ไหนครับ
เฮ้ยโห
แม่ทำ
ไหล
อ๋อก็ปากซอยเนี่ยบอกว่าทะลุไอ้ที่นวดแผนโบราณอ่ะเพราะว่าทางนี้มันเต็ม
อ๋อเมื่อกี้ก็ไปขี่รถหาอ้อมหมู่บ้านเลย
ครับผม แต่ตรงนี้มันเต็มครับธรรมดาก็จะล้างแค่นี้
20 นาที
ปาไป
ชั่วโมง 20 ชั่วโมงเกือบ20แล้วล่ะหิวจะไส้จะขาดแล้วเนี่ย
ชั่วโมง20เลยเหรอครับ จะบอกว่าผ่านมาก๋วยเตี๋ยวเนื้อปิดครับผม
ฮะ มันโกบอย
คุณบอยนะครับ
โกบอยไปเดี๋ยวรอเต้ยเขาต้องเป่ารถอีกใช่ไหมเนี่ย เป่ารถแป๊บเดียวอีกแล้วแป๊บเดียวอีกแล้วรถแป๊บเดียวอีกแล้วอีกแล้วแป๊บเดียวอีกแล้วทำอะไร เอาใกล้ไปเอาโอเคอันนี้เนี่ยน้องกาย เย้จมูกบานไปเดี๋ยวรอเต้ยเป่ารถก่อนจะได้กินไหมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ PJ Service บริการล้างแอร์ไม่ต้องถอดตู้ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยเพราะเต้ยเป็นวิศวกรที่เป็นคนผลิตเครื่องล้างแอร์โดยไม่ต้องถอดตู้ราคาถูกแล้วก็มีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องทำดีบริการดีอาจจะลืมเครื่องมือในรถลูกค้าบ้างเป็นบางเวลาเป็นของแถมไป <laughs> หยอกหยอกหยอกไงก็ฝากไว้ด้วยครับ PJ Service คลอง3คลองหลวงหมู่บ้านไทยสมบูรณ์ฝากไว้ด้วยครับ PJ Service search Google ก็ขึ้นโอ้โหคนแป๊บเดียวหนูตัวเบ้อเร่อเลยออกมาจากรถเอาหมานะหมา นี่นะก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากช่างเต้ย ถ้าไม่อยากให้หนูเข้าไปในรถให้ทำไง
ก็พ่นโซล่าได้เลยครับโซล่า
เอาโซล่าพ่นเข้าไปในห้องเครื่องได้เลยแต่ว่าต้องเปิดทิ้งไว้หน่อยนะหลังจากพ่นเสร็จมันจะเหม็นรถผมก็ทำเต้ยเป็นคนดูแลรถผมทุกอย่างแล้วที่สำคัญพ่นโซล่ามันจะได้เงาด้วยเนาะ
ใช่ครับได้เงาด้วยก็ มีบางคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยเรื่องนี้แต่ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เทคนิค
แล้วแต่เทคนิค
แล้วแต่เทคนิคของบางคน
ช่างใครข้างมันแต่ทำแล้วเรารู้สึกว่าดี เพราะเราทำกันทุกคันเลยของพวกเรา ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระบบ
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของป้องกันหนูเพราะว่าหนูก็มันเหม็น หลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้
เงาแวบ อันนี้เอารถตู้ไปรถตู้ไปรถตู้ผมก็ยังอยู่ที่นี่ก็เอามาให้เต้ยเขาทำหลายอย่างอยู่
ทำไม่เสร็จสักอย่าง
ทำไม่เสร็จ <laughs> รถมันเก่าแล้วไงก็เอามาให้เต้ยเช็คให้ ไปเดี๋ยวเราจะเอารถตู้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไป ก็จริงๆก็อยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่เจี๊ยบอะแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์คิดว่าเราน่าจะไม่มีโอกาสได้ลิ้มลองก็เลยไปเอาใกล้ๆตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะพาไปกินเตี๋ยวเต็มตีนของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มหรือว่าพี่เจี๊ยบเดอะนายไปไม่ได้กินโกบอยไปแล้วถอยมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรานั่งรถตู้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ไป ก๋วยเตี๋ยวโกบอยตัวนี้เรียกอะไรนะตลาดพารวยเหรอ
พาเจริญ
อ๋อพาเจริญไปดูกันคนเยอะมาก เยอะมาก
คุณครับ
<laughs> อันนี้ก็ต้องสิมา จะกินน้ำอะไรนะเขาบอกจะรับน้ำอะไรนะ
บิโด
<laughs> บิโดบิโดน้องกายเป็นไร ร้อน น้องกายมาจากประเทศอะไรลูก
ประเทศไทยเหรอ
ประเทศไทยประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะลูก
คือนะอะไรอย่างงี้คือแบบอยากให้เขาอยู่แบบอากาศ
น้องกายต้องทนร้อนให้ได้ เข้าใจไหมครับ
บ้าง อย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของอันนี้ภูมิคุ้มกันกับตัวเด็กเขาเอง
เข้าใจไหมลูกอย่าเกานะ โดนนะ โดนหมาม่านะหรือจะให้ป๊าป๊ากินหู
อย่าอมหัวเลยเท่านั้นอ่ะ
อมหัวเข้าไปเลยอมหัวเข้าไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมีแคมปิ้งนะ
เฮ้ย
มีร้านแคมปิ้งนะ
มีร้านแคมปิ้งด้วยและที่สำคัญมีร้านขนมหวานด้วยปิงซูขนมปัง โอ้ไม่รู้มองเห็นมั้งเนี่ยน่าจะเห็นอยู่นะ เอาส่องเลยลูกส่องเอาส่อง เห็นยัง เห็นนะ
เห็นอะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ ชื่อครีม
ครีมหมา
มาแล้ว
ผมขออนุญาตรับครับ
อันไหนเนื้อเอ่ย
อันนี้เนื้อเหรอครับ
อันนี้ของเด็กค่ะ
อ๋อของเด็กอันนี้เนื้อ
อันนี้เป็นหมู หมูหมดแล้วนี่เนื้อ
หมูหมดเหลือแต่เนื้อหมูไม่เหลือแล้ว
อันนี้ของพี่
หมูหมด
มา
จะได้โลโลไปหน่อย
ทุกร้านเวลากินก๋วยเตี๋ยวจะต้อง ลองแบบไม่ปรุงก่อน เราได้รู้รสชาติ นี่ก็เป็นตากล้องคนใหม่ของเรานี่เห็นกล้องไหมฮะ
สวัสดีครับ
เห็นกล้องไหม กล้องยี่ห้ออะไรกล้องยี่ห้ออะไร
แคนนูครับผม
แคนโนครับแคนโน อันนี้ก็เป็นกล้องความละเอียดระดับ คนพ่อคนแม่เคครับผม
พูดที่ใหม่นะครับพูดที่ใหม่
แล้วเวลาจะสัมภาษณ์ที่ใหม่ และนี่ก็คือวุ้นเส้นเนื้อที่ร้านโกบอย
โกบอยตลาดพาเจริญครับ
คลองหลวง
คลองหลวงถนนเลียบคลองสามของเรานั่นเอง
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย กินไปหลายคำแล้วเหมือนก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อยใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปกินกันแล้วกัน เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเพิ่งจะมา หมดแล้วเหรอ กินหรือเททิ้ง
ไม่นะทางกลับ
รวมไปเลย เนี่ยแล้วน้ำก็ไม่กินให้หมด ทีเด็ดของเขาคือน้ำที่เนี่ย น้ำเปล่า แล้วก็หมดแล้วตอนนี้อาการแต่ละคนก็จะประมาณนี้แหละคือเอื่อยๆดูซะก่อน
อื่นๆก็
นานแล้วชามเนี้ยนานแล้ว
<laughs> อิ่ม นานแล้วนะเราอ่ะนานแล้วนะไม่ขยับเลยนะจานเนี้ยไอ้ชามเนี้ย
ขยับหลายทีแล้ว เดี๋ยวขยับตัว
<laughs> อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
<laughs> แล้วลุงเต้
ลุงเต้ยก็อิ่มแล้ว
<laughs> เอ้าตกลงสั่งตั้งเยอะกินไม่หมดแล้วเราอ่ะ
ผมกำลังพยายามอยู่ครับ
<laughs> คืนไม่เข้าคืนไม่เข้า
ขายก็ไม่ออก แย่จังเลย เอ้าชามสุดท้ายครับผม
เอาคำสุดท้าย
ดู
สำหรับ
รักนะคะ
คนพัน ตัดไฟย้อนแสงด้วย โอ้ย
อืม
อ่ะแล้วนี่เช็คบิลมาแล้วมาดูสิ่งที่เรากินกัน
ทั้งหมด14ชามที่เรากินไป
14 ชาม
เราจะไปดูร้านที่ขายอุปกรณ์แคมปิ้งเคแคมปิ้งโอ้ยแกมส่วนใหญ่เป็น K2 เก้าอี้ K2 รถเข็น K2 ที่นี่ส่วนใหญ่เป็น K2 ไปงั้นเดี๋ยวขอเดินดูสักแป๊บโอ้ยยังโดนอ่ะก็โอเคนะก็ไม่ได้แรงอะไรนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลอะไรก็แล้วแต่อย่าให้เมียรู้ K2 Camping ใช่ไหมครับ
เคแคมปิ้ง
แค่ K Camping
ปทุมธานีเอาดอค่ะลูกค้า
ปทุมธานีคลองหลวงคลองสาม
คลองสามคลองหลวง
ครับผม ผมเจอแหล่งแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ สายแคมป์ K Camping คลองสามอยู่ในตลาดอะไรนะพาเจริญ ก็ลองเข้ามาดูเพียบเลย K2 เพียบเลยนี่ไป ก็สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง
คู่กัน
คู่กัน Channel ด้วยนะครับผม
Channel ด้วยนะคะ
ลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ